สวัสดีค่ะ พบกับพี่รักนะคะ พี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองค่ะ กระบะนาวาร่าคันนี้นะคะ สีเทาดมนะคะ ราคารถ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่รักตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดิมๆของเจ้า Black Edition นะคะ ก็สวยอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่พี่รักเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นอักษรนาวาร่านะคะ สีแดง แล้วก็มาโลโก้นะคะ โลโก้นิสสันเราก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นในโลโก้ของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ Black Edition คันนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี สี่ดวงนะคะ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ มีฝาครอบไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อที่ติดตั้งมากับโรงงานเลยนะคะ Black Edition รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาแล้วนะคะ กับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ฟิล์มเซรามิกไฮคูลรับประกันทั้งหมด เจ็ด ปีนะคะ คิ้วกันสาดที่รักติดให้นะคะ เบ้ามือจับก็มีมาเพิ่มให้นะคะ roll bar นะคะ roll bar พี่รักก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ roll bar ไลโน่ สี่คูณสี่ นะคะ พร้อมกับฝาถังน้ำมันนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มด้วยนะคะ สติกเกอร์ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่น Black Edition นะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ สามดวง แล้วก็มีฝาครอบไฟให้ด้วย มีโลโก้ของเจ้าโปรเฟกนะคะ ที่เปลี่ยนข้างหน้าก็เปลี่ยนข้างหลัง อักษรนาวาร่าสีแดงนะคะ กันชนท้ายนะคะ ขึ้นลงสอง step นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ รับชมรอบคันกันนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถของเจ้า Black Edition กันค่ะค่ะ ภายในของเจ้า Black Edition นะคะ หน้าจอนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติให้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้เนอะอ่านะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าลูกค้าจะไม่เปลี่ยนนะคะ ขอเป็นแบบรถเดิมๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะของเจ้า Black Edition นะคะ ก็จะมี Multifunction ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ จะเป็นล็อกความเร็วนะคะ ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมารับชมแคมเปญของพี่รักกันค่ะ กับเจ้า Black Edition คันนี้นะคะ แต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ รถเดิมๆก็หล่ออยู่แล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งพี่รักได้นะคะ แคมเปญของพี่รักนะคะ มีตั้งแต่ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้าอยากมาเจอตัวจริงกับพี่รักนะคะ ก็มาเจอได้ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะคะ หรือว่าจะมาชมรถก็ได้นะคะ รถก็มีให้จอดทุกแบบทุกสไตล์นะคะ รถเก๋งรถกระบะก็มีหมดนะคะ ยังไงพี่รักต้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่รักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ